สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเก่งก่อนเกมนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่สองนะครับ เมื่อวานใครถูกหวยบ้างนะครับ นี่ทะเบียนรถหนูนี่ออกหลายงวดแล้วนะ <laughs> ไอเอ็มลูกน้องบอก พี่ทะเบียนรถกระบะพี่ออกอีกแล้วนะฮะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็ ยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ พูดถึงข่าวคราวนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรมากมาย เพราะว่า มันยังอยู่ในโปรแกรมการเตะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีมที่เตะวันเสาร์ ใช่ทีมที่เตะวันเสาร์พักอาทิตย์จันทร์นะครับ วันนี้เอาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก่งก่อนเกมกันนะครับ แต่ไม่ได้มีมีทีมใหญ่แค่สเปอร์นะ มันมีทีมที่แบบว่าทีม หนีตกชั้นเยอะมากวันนี้ คือซัดกันนัวเลยนะครับ บอกเลยว่าซัดกันนัว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ชนะ สามหนึ่ง นะครับ หนูก็ เอาใจเชียร์เอาใจเชียร์เอาใจช่วยด้วยนะครับ อยากให้อ่ากลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยที่ไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะครับ แต่ก็ต้องบอกกันว่าหัวตารางของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเมามันมากนะครับอิปสวิชทาวน์ตอนแรกเสมอกับอ่าเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนนะครับ ก็ ลีดนะฮะลีดก็ชนะ อิปสวิชตอนแรกจะเสมอ นะครับ สุดท้ายก็ มามายิงแซงนะครับ เมามันมากสามทีมหัวตารางเนี่ยเลสเตอร์ลีดอิปสวิช นะครับ ก็เอาใจเชียร์เลสเตอร์นะฮะชนะไปชนะนอริชไปสามหนึ่ง เจมี่วาร์ดี้ลงมาอ่าครึ่งหลังนะครับท้ายๆเกมก็ลงมาทำประตูได้นะฮะเป็นประตูปิดกล่อง สามหนึ่ง อ่ะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องก็ต้องขอเอ่อแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลก่อนว่าตอนนี้ หลายๆสื่อนะครับ หลายสำนักในต่างประเทศรวมถึงเอ่อเขาจะมีพวก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่จะ random อะว่าเออใครเอาสถิตินู่นนี่นี่นั่นมาใส่ ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ ประเมินผลออกมาว่าอีกเก้านัดสุดท้ายเนี่ยใคร เป็นแชมป์อ่ามันจะมีเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามตอนนี้ก็ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะครับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับ หนูว่ามันมันมันขึ้นมาถูกที่ถูกเวลา นะครับมันขึ้นมาถูกที่ถูกเวลาหนูหนูเคยพูดมาโดยตลอดนะถ้าใครจำได้ว่า จริงๆแล้วหนูไม่อยากหนูไม่หนูไม่อยากให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำตั้งแต่ต้นฤดูกาล เพราะว่าเอาจริงๆว่านักเตะชุดเนี้ย มันยังยังยังมีความ เขาเรียกอะไรอะพรรษาในการลุ้นแชมป์อะนะครับประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ยังน้อย มีไม่กี่คนเหลือไม่กี่คนจากรุ่นเดิมๆนะครับเหลือ ใครอะ ฟันได เคลิเฮอร์ก็ใช่แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงนะครับ ฟันไดโกเมสซาร่า แอนดรูโรเบอร์สันก็ไม่ได้ลงนะครับเนี่ยก็ก็คอสตัสซิมิกาด้วยไหม น่าจะใช่ นะก็ก็คือมันมัน ประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์เนี่ยมันมันน้อยหนูก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าตามไปก่อนตามอาร์เซนอลตามแมนซิตี้ไปเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่หนูพูดนะว่า ตามผู้ตามเนี่ยอย่างน้อยมันไม่กดดันถ้าผู้นำ นะครับแต่ว่าณจังหวะเนี้ยตอนเนี้ย เรามาขึ้นนำถูกที่ถูกเวลา นะครับ ก็คือเหลือเก้านัดสุดท้ายนะครับทีเนี้ยอย่างที่บอกหลายๆคนรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจใครไม่ต้องสนอะไรเลยบนโลกใบนี้ มุ่งหน้าชนะอย่างเดียวถ้าคุณชนะเก้านัดติดในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าเหย้าหรือเยือนไม่ต้องไปสนทีมอื่นว่า ต้องไปลุ้นให้เขาเสมอต้องไปลุ้นให้เขาแพ้ต้องไปลุ้นให้เขาสะดุดไม่ต้อง เก้านัดถ้า win หมดทั้งเก้านัดแชมป์พรีเมียร์ลีก <laughs> เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมนะฮะอ่ะ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับถ้าชั่วโมงนี้นะฮะแฟนลิเวอร์พูลแฟนหงส์จะ รื่นเริงนะฮะคืนเครงบรรเลงใจ เพราะว่าอย่างว่าแหละมันก็มันก็เก็บกดช่วงที่แพ้อาร์เซนอลแล้วก็ตามหลังเขานะฮะแล้วก็มาแพ้ แมนยูในการ ตกรอบเอฟเอคัพ ก็มันก็น้อยๆแหละ รู้สึกไม่ดีแต่ตอนเนี้ยมุมตั้งทุกอย่างมันกลับมาแล้วนะครับก็ เอ่อ วันนี้นะฮะเก่งก่อนเกมนะครับก็จะมีเอ่อบอลบอลที่หนีตกชั้นกันหลายทีมพอสมควรนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเตะ คืนพรุ่งนี้ต่อเช้าวันพฤหัสถูกไหมเดี๋ยวลิเวอร์พูลลงคืนถัดไปเฮ้ย พฤหัสต่อศุกร์เว้ย อ่ะ วันนี้นะครับอ่าเก่งก่อนเกมอ้อก่อนอื่นนะฮะขอบคุณมากๆขอบพระคุณทุกคนนะครับก็ก็ดีใจนะครับที่ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็กด subscribe ให้นะฮะ ก็ใกล้ถึงหนึ่งแสน subscribe ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันนะฮะเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ อ่า ช่องหนูนี่มันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะย้ำอีกครั้งว่ามันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลคือ เอาจริงๆหนูก็เชียร์บอลดูบอลด้วย passion นะครับ เราก็ไม่ได้มีความสามารถถึงขนาดแบบว่าเอาคอมพิวเตอร์มันอ่ามาเปิดแล้วก็บอกข้อมูลสถิติก่อนหลังอะไรเงี้ยก็ได้แต่จำเข้ามาแล้วมาพูดแล้วก็ เล่าในแบบของหนูนะครับอธิบายแบบของหนูมันอาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับแต่ก็กราบขอโทษนะครับเพราะว่าเราเล่าด้วยเราพูดด้วย passion นะครับ ไม่ได้มีสถิติอะไรมาอ้างอิงจำได้เท่าไหร่แค่นั้น นะครับ อ่ะ นะฮะ ตอนนี้ นะครับ อย่างที่ย้ำไปครับหลายสำนักให้ลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในในในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก พูดถึงเก่งก่อนเกมนะครับแต่ละคู่แต่ละคู่เลยนะฮะวันนี้จะมีนิวคาสเซิลเจอเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอฟูลแลมนะครับบอร์นมัธเจอคริสตัลพาเลซเบอร์ลี่เจอวูฟและเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับก็ ทีละคู่เลยนะครับคู่แรกนะครับนิวคาสเซิล นะต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิล เมื่อวันเสาร์นี่แหละเพิ่งเจอกับเวสต์แฮมมานะครับแล้วจริงๆเวสต์แฮมเหมือนจะทำแสบนะ เวสต์แฮมนี่เหมือนจะทำแสบเพราะเริ่มต้นครึ่งหลังมาเวสต์แฮมขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่ง และณบัด now ที่ส่งคาวินฟิลิปลงมา ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป <laughs> อย่างที่บอกฮาวิบานเกมนี้มันนะ นิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมเนี่ยฮาวิบานยิงตั้มตั้มตั้มแบบโอ้โห สนั่นไหวนะฮะใครเป็นแฟนนิวคาสเซิลหนูว่าน่าจะฟินแหละนะฮะบรรดาทูนอาร์มี่น่าจะแบบอืมเกือบหลับแต่กลับมาได้มีเหมือนกันเว้ยอะไรเงี้ยนะฮะก็ สำหรับอ่าค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้อ่าจะบอกว่านิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับแปด เอ่อเอเวอร์ตันอยู่อันดับสิบหกนะครับเอเวอร์ตันยังไม่ปลอดภัยนะต้องบอกก่อนยังไม่ได้อยู่ในโซนปลอดภัย นะครับหลังจากที่โดนตัดแต้มไปแล้วก็ยื่นอุทธรณ์มาได้แต้มกลับคืนมาบ้าง มันยังไม่กระเตื้องเลยนะครับผลงานยังไม่กระเตื้องเลย เอเวอร์ตันห้านัดหลังสุดนะครับแพ้สามเสมอสอง ไม่เหมือนกับ อ่านิวคาสเซิลห้านัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ก็ชนะนะครับชนะสามแพ้สองนะครับ วันนี้ หนูยังมองว่า นิวคาสเซิลในบ้าน จำจำได้ใช่ไหมที่หนูพูดอะคราวที่แล้วนะ หนูฟันธงนี่กับเวสต์แฮมบอกสกอร์สูง แล้วยิงเยอะอ่า จำได้ไหม มาถึงคืนนี้นะครับ หนูก็ยังเชื่อนะครับ ใน เซนต์เจมส์ปาร์คนะเสื้อเชื่อในเหล่า พลังงานของทูนอาร์มี่ที่เขาจะบดบี้กระชากอารมณ์นักเตะออกมาให้วิ่งถวายหัวให้กับแฟนบอล นะครับ เซนต์เจมส์ปาร์คมันยังเป็นนรกของทีมเยือนอยู่เสมอ นะครับ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับ หนูบอกว่านิวคาสเซิลไม่แพ้ตอนนี้ เพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว ถูกไหมเอเวครับไปแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ นิวคาสเซิลมีหน้าที่คือตั้งหน้าตั้งตาเล่นในพรีเมียร์ลีกและทำผลงานให้ดีเพื่อ ฤดูกาลหน้าจะได้ไป ถ้วยยุโรปอาจจะไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะไม่ใช่ยูยูโรปาลีก อาจจะเป็น ยูฟ่ายูโรปาอะไรวะ เอาจู่ๆก็น่านึกมันจะไม่ออก ถ้วย ถ้วยรองจาก ยูโรปา ฮะ เอ้ยแต่เวสต์แฮมเวสต์แฮมยังอยู่ใน ไม่ใช่ดินี่นิวคาสเซิลเห็นนะ คอนเฟอเรนซ์ลีกเออโถตาย <laughs> อยู่ๆก็นึกไม่ออก ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอืมเอาเอาอีกทีนึง <laughs> สมองนะตื่นเพิ่งตื่นอาจจะเบลอๆหน่อยนะ ก็ตอนนี้นะ นิวคาสเซิลอยู่อันดับ แปดนะครับแต่ว่า หนูว่าเกมมันน่าจะเมามันตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะมาเยือนแต่ว่าเอเวอร์ตันก็ ห่างจาก ตกชั้นอะสามแต้ม ซึ่งอันตรายหนูบอกเลยอันตราย เกมนี้หนูก็ขอฟันธงว่ายัง หนูว่ายังเป็นสามแต้มของนิวคาสเซิล นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ นิวคาสเซิลยิงเยอะหนูพูดเลยนิวคาสเซิลยิงเยอะแต่เอเวอร์ตันจะยิงเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าให้ฟันธงนะครับวันนี้นิวคาสเซิลไม่แพ้นะครับ นะจะมีสามแต้มในบ้านและคู่นี้ค่อนข้างที่จะยิงกันเยอะนะครับ ไม่คู่หนึ่งนะครับ ศึก จะว่าหนีตายก็ไม่ใช่เพราะฟูลแลมก็ไม่ได้หนีแต่ก็แบบ ล่อแร่นะฮะฟูลแลมแต่อีกทีมเจ้าป่านะฮะเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้านัดหลังสุดนะครับแพ้สามเสมอสองนะครับ ก็ก็ แต่นัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านก็เสมอคริสตัลพาเลซนะครับส่วน ฟูลแลมเนี่ย ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์ ฟูลแลมเสมอ สามสาม นะครับ คือหนูว่านอตติงแฮมฟอเรสต์น่ะน่าจะเป็นเป็นคือฟูลแลมน่ะเป็นทีมที่ยิงเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าให้หนูฟันธงนะครับหนูว่าฟันฟันธงว่าฟูลแลมไม่แพ้ นะครับ หนูฟันธงว่าฟูลแลมไม่แพ้ในบ้านไม่ใช่ไปเยือนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์หนัก หนูบอกเลยหนักสถานการณ์มัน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 แย่ แย่ทั้งในสโมสรด้วยนะแล้วก็แย่ทั้งฟอร์มการเล่นคือ เขาก็มีมีสิทธิ์ที่จะโดนตัดแต้มนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะว่า กฎการเงินอุ้ย กฎกฎการเงินอ่ะ มันก็ใช้เกินอยู่นะฮะ ได้ข่าวมานะจริงเท็จประการใดเดี๋ยวมาติดตามกัน คู่ต่อมานะครับสองคู่เมื่อกี้เตะตีหนึ่งครึ่งคู่ต่อมาเตะตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับบอร์นมัธกับคริสตัลพาเลซ คู่นี้นะครับก็ก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่หลายๆคนทราบว่า มันอันดับติดกันเลยนะฮะบอร์นมัธสิบสามคริสตัลพาเลซสิบสี่ ถามว่า มันมีผลต่อการต่อการ ลุ้นหนีตกชั้นไหมถ้าสองทีมนี้ถ้าใครชนะมันก็จะแบบหายใจได้เฮือกยาวๆเลย เรียกได้ว่าอาจจะโล่งตัวก็ได้ถ้าใครชนะนะ ซึ่ง ก็ต้องบอกก่อนว่าสถิติ เมื่อนัดที่แล้วนะฮะคริสตัลพาเลซบุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนบอร์นมัธเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันชนะไปสองต่อหนึ่ง นะครับก็ คู่นี้ นะครับ หนูหนูยังเชื่อว่าโซเลนเก้นะครับ เฮโซเลนเก้ ฮัมนาเฮ โซเลนเก้ โซเลนเก้นี่ก็เป็น ขึ้นมาเป็นรองดาวซัลโว บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะอดีตเด็กเก่าลิเวอร์พูล คู่นี้หนูมองว่า บอร์นมัธไม่แพ้นะครับมีดีถึงขนาด ชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับ เจ้าบ้านไม่แพ้ครับวันนี้ นะสำหรับคู่ เบอร์ลี่กับคริสตัลพาเลซนะ นะครับ ส่วน เวลาเดียวกันนะครับตีหนึ่งสี่ห้านะครับ ตีหนึ่งสี่ห้าอันนี้ก็คือเบอร์ลี่กับวูฟแฮมตันนะครับอันเนี้ย สำคัญแล้ว ต้องยอมรับนะ มันเป็นการหนีตายที่แบบ เมามันมากเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้าวูฟเนี่ยอยู่อันดับสิบ วูฟตาจริงๆตั้งหน้าตาเล่นแบบ ให้เหมือนก่อนอันเนี้ยที่แบบชนะชนะชนะมาอะไรเงี้ยหรือว่าไม่แพ้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปไปเล่นในถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะแต่ว่า มันเหมือนสะดุด มันเหมือนช็อต บอกไม่ถูกนะฮะ ตั้งแต่แพ้โควินที่ตกรอบ เอฟ เอ คัพมาเนี่ย มันเหมือนแบบช็อต feel อ่ะ คือจะเข้ารอบอยู่แล้วแล้วคนที่ปัดตกรอบอย่างเงี้ย ล่าสุดไปเยือนแอสตันวิลล่าก็โดนไป สองศูนย์ ซึ่งเกมดีกว่านะ ตอนแรกๆนะวูฟเนี่ยครองเกมดีกว่าแต่ว่าจังหวะเขาทำความเด็ดขาดความเฉียบคมไม่เพียงพอ วันนี้ หนูท้ายหนู ฟันธงอ่ะหนูจะฟันธงคู่นี้ว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้ มีดีถึงขนาด ชนะในบ้านด้วย นะครับ คู่นี้นะหนูฟันธงว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้ นะครับมีแค่สองประตู เสมอกับชนะ เพราะว่าหนูยังเชื่อว่าการต่อบอลการครองบอลที่เป็นเอกลักษณ์ของแวงซองกอมปานีที่ถ่ายทอดให้กับ ลูกน้องหรือว่านักเตะทุกคนเนี่ยอย่างว่าแหละมันมัน นักเตะมันแบบบางทีคุณภาพแต่การรับส่งบอลน่ะ การทำชิ่งการไล่เพลสการวิ่งการบดการบี้หรือว่า มันโอเคแต่ว่าทักษะหรือว่าด้วยเกรดของนักเตะอาจจะไม่ได้เท่ากับแมนซิ อาจจะไม่ได้เท่ากับอาร์เซนอลอย่างเงี้ยมันก็เลย ดูว่า แต่เขาก็ยังยึดมั่นถือมั่นในในในการเล่นของเขาไง คู่นี้ฟันธงครับเบอร์ลี่ไม่แพ้ในบ้านนะครับมีดีถึงขนาดชนะได้นะครับหนูว่าวูฟละมันมันมันลอยตัวแล้วหนูว่านะ ลอยตัวก็คือแบบไม่ตกชั้น ไม่ นู่นไม่นี่อะไรใครเชื่อว่า อ่าความฮึกเหิมนะครับ แรงที่อยู่ในภายในเนี่ย เขาเรียกอะไรกำลังใจเนี่ยหนูว่าเบอร์ลี่น่าจะมีมากกว่าวูฟแฮมตันแล้วก็ น่าจะเป็นเป็นผู้ที่ ได้ ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับเบอร์ลี่ไม่แพ้อ่ะมาอีกคู่หนึ่งนะครับ เวสต์แฮมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะคู่นี้เมื่อกี้เนี่ยบอลมัดอ่าคริสตัลพาเลซตีหนึ่งสี่ห้านะเบอร์ลี่กับวูฟตีหนึ่งสี่ห้าคู่นี้มันจะแบบเวลาไล่ไล่ไล่กันมาเลยคู่นี้นะครับ เวสต์แฮม เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้มีผลโดยตรงอ่า นะครับจะบอกว่าคู่นี้มีผลโดยตรงตรงนี้ว่าหนึ่งเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า <laughs> ล่าสุดเนี่ยในบ้านสเปอร์เนี่ย ลูตันเขามาทำทำดีนะเกือบจะไม่รอดนะสเปอร์มาไล่ตีเสมอเกือบไม่ได้ด้วย คือคือการครองเกมการครองบอลโอเค แต่ใครจะไปคิดว่าลูตันจะบุกไปนำสเปอร์ที่เอ่อท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมถูกไหม กับเวสต์แฮมที่ที่อกหักมาจากนิวคาสเซิล นะครับ หนูมองว่า คู่เนี้ย เวสต์แฮมไม่แพ้ หนูมองเวสต์แฮมไม่แพ้นะครับในบ้านเวสต์แฮม มีประตูทั้งสองฝ่ายคู่นี้มีประตูทั้งสองฝ่ายและฟันธงว่าเวสต์แฮมไม่แพ้ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ นะครับ อ่า อ่ะ หนูว่าวันนี้ บอลน่าจะยิงกัน เยอะเกือบทุกคู่เพราะว่า มันอยู่ในช่วงวิกฤตของทั้งทุกๆทีม ถ้าคุณจะมาติดชึ่งติดชึ่งเล่นเพื่อเอาคะแนนเดียวเหมือนเหมือนกลางฤดูกาล ไม่ได้ หนูว่าเกมคืนนี้มันเปิดกันเยอะ นะฮะห้าคู่เนี่ย ผู้เบิกเกินยี่สิบ ในความคิดหนูนะ ห้าคู่เนี่ยสกอร์รวมเนี่ยหนูว่าเผื่อเกินยี่สิบ จริงๆหนูไม่มีทีมไหนที่มันมันมันแบบกลอยจริงๆเพราะมันเป็นโซนหนีตกชั้นหมดเลย จะมีก็แค่เวสต์แฮมกับท็อตแนมสเปอร์ที่แบบว่า ลุ้นลุ้นแบบลุ้นพื้นที่อ่ะนะฮะ พุสเปอร์เขาก็นำแมนยูอยู่นะครับแล้วก็ นั่นแหละอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่จะสามารถไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สเปอร์สเปอร์ก็ต้องเอาแต่ว่าจะเอาได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลไม่แพ้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นิวคาสเซิลชนะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เสมอ นอตติงแฮมฟอเรสต์กับฟูลแลม นะครับหนูเชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ยังยังไม่ไม่ดีพอ นะใจสลายมันมีหลายเรื่องให้คิดนะฮะฟูลแลม ไม่แพ้นะจะมีชัยบุกชนะได้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับบอร์นมัธกับคริสตัลพาเลซนะครับหนูยังมองว่าเจ้าบ้าน เหนือกว่านะครับเพราะว่า โดมินิกโซเลนเก้นะฮะยังใช่ปะชื่อโดมินิกโซเลนเก้ปะ ใช่ถ้าผิดก็ขออภัยนะฮะ โซเลนเก้กำลัง top form แล้วหนูว่านัดนี้ยิงอีก บอลเนี่ยเวลามันมั่นใจเนี่ย ยังไงมันก็เอา บอลมัดไม่แพ้คริสตัลพาเลซในบ้าน นะครับเบอร์ลี่กับวูฟแฮมตันนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าวูฟน่าจะเหนือกว่าแต่หนูขอฟันธงว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้ มีดีถึงขนาดชนะได้อะแต่ไม่แพ้ฟันธงเวสต์แฮมกับฮอตท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับหนูมองว่าคู่นี้ โอกาสที่จะเจ็บจบเสมอก็มี นะครับ โอกาสจบเสมอก็มียิงกันทั้งสองทีมนะทั้งเวสต์แฮมและท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่หนูมองว่าเวสต์แฮมไม่แพ้นะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็น เก่งก่อนเกมนะฮะ ลงไว้เพื่อเป็นสถิตินะครับเอาไว้เอาไว้ฟังเอาไว้ดูว่าเฮ้ย วันนั้นทีมนี้เจอนี้เราคิดยังไงอยู่เราพูดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ ย้ำอีกครั้งว่าไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันนะครับที่หนูมาบอกเก่งก่อนเกมฟันธงนู่นฟันธงนี่เนี่ยเพราะว่าหนูต้องการเก็บสถิติของตัวเองถ้ามีโอกาสหนูจะทำไว้นะครับอ่ะนะฮะท้ายคลิปนี้ก็ก็เสร็จสิ้นอยู่เรียบร้อยนะครับก็ยังแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็กราบขอโทษนะฮะแฟนๆแมนยูหรือว่าทีมอื่นถ้าสมมติว่าเหล่าเดอะคอปจะออกมา โห่ร้องก้องชัยนะฮะหรือออกมายินดีปรีดากันนะฮะต้องกราบขอโทษถ้ามันไปขวางหูขวางตาท่านถ้ามันไปแบบ รู้สึกหมั่นไส้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า นั่นแหละมันก็โค้งสุดท้ายแล้วอะนะ เราขึ้นจ่าฝูงถ้าไม่ดีใจจะให้ร้องไห้หรือ ใช่ไหม อืมเดี๋ยวว่ากันละกันนะแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe ใครชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักและเมตตากันขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลนะครับที่สำคัญใช้ชีวิตอย่างมีสตินะฮะ ทั้งชีวิตทางโลกและทางโซเชียล <laughs> โอเคนะเดี๋ยวว่ากันนะพรุ่งนี้เจอกัน เหมือนเดิมนะครับถ้ามีเวลาว่างหนูจะมาให้ทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับก็ ขอให้ทุกๆคนนะฮะที่ทีเชียร์ทีมไหนก็แต่ให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆคน ลืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ <laughs> ไปครับทุกคนนะครับอืม จากฝูงไปก่อนนะครับเดือด <laughs>